ผู้นำเนี่ยมีทักษะครับ ผู้นำนี่มีสองประเภทใหญ่ๆ ผู้นำแสวง กับผู้นำสวรรค์นะตามเราทราบเรารู้ผู้นำสวรรค์กับผู้นำแสวง ผู้นำสวรรค์ มันมาตั้งแต่เกิด มันเกิดมามันเป็นผู้นำอย่างเดียว ทั้งบุคลิกท่าทางการพูดจารูปร่าง อะไรก็เป็นผู้นำไปหมดเลยมันมีพรสวรรค์บางคนเกิดขึ้นมาเนี่ยร้องเพลงเป็นแล้ว วาดรูปเป็นแล้ว มันรู้หมดเรื่องช่างคณิตศาสตร์มันคิดได้วันก่อนออกรายการทีวีนะเด็ก5 ขวบใช่ไหม เลข25หลักนะ ให้มันบวกนะ ไอ้โกติยังไม่ได้กดจิ้มเครื่องคิดเลขเลยมันตอบเลย นี่เขาเรียกว่าสวรรค์นะ มันมีจริงนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้นำแสวงจะเป็นไปไม่ได้ ผู้นำแสวงนี่เกิดขึ้นมาตัวดำหม้อต้อมตอหม้อหมกลืม นี่จะเป็นผู้นำได้ยังไงตาก็เก๋มือก็ด้วนข้าง แต่ว่าอยากจะเป็นผู้นำด้วย เป็นได้นะ ฝึกได้เรื่องอย่างนี้ฝึกได้หมด นะฮะตรงนี้สำคัญมากในการเป็นผู้นำอ่ะทีนี้เรามาดูนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ความจริงแล้วการเป็นผู้นำนะเหมือนกับว่าเราได้ย้อนรอยวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่จะมาพูดคุยว่าในขณะนี้ทุกท่านในที่นี้ก็เป็นผู้นำอยู่ การเป็นประธานกลุ่ม ก็ถือว่าเป็นผู้นำนะฮะ เรามาดูทักษะผมไปเปิดดูใน ทฤษฎีนะฮะ มีเป็นร้อยๆทฤษฎีทฤษฎีผู้นำมันเยอะแยะมากมายนั่งอ่านปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาเรามาดูทักษะที่ผมเก็บจากปราชญ์คนนู้นมั่งคนนี้คนนั้นมั่ง11 ข้อ นะฮะ ลองดูเนี่ย หัวข้อแต่ละข้อมันอาจจะนามมาทำไปหน่อย ให้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันเป็นยังไงมันสอดคล้องกับที่เราเป็นอยู่หรือเปล่านะฮะเอาลองดูที่ว่าทักษะในการเป็นผู้นำเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเขาบอกว่าผู้นำนี่ต้องสร้างพลัง ผู้นำนี่ต้องสร้างพลัง เพื่อให้เกิดความร่วมมือ ไม่มีใครทำอะไรที่ยิ่งใหญ่คนเดียวได้มันต้องทำหลายคนทีนี้ถ้าเป็นผู้นำเนี่ย จะต้องสร้างให้เกิดความสามัคคีเกิดขึ้นมีพลังเกิดขึ้นทำยังไงก็แล้วแต่นะทำไงได้หนึ่งใจ สองกาย สามเงินไม่มาใจเนี่ยมันไม่มา ตัวกายก็ไปลากที่มันจะมาหรือเปล่าไม่มาอีกให้เงินเดี๋ยวก็มานะฮะนี่คือการสร้างพลังให้เกิดขึ้นในกลุ่มกิจกรรมของเรา ถ้าไม่มีพลังงานไม่เสร็จเหมือนก็ลากพระนะครับลากอีกคนเดียวไม่มีทาง สมัยนี้เนี่ยลากพระเนี่ยใช้ล้อแล้วครับเพราะเขารู้ว่าลากหลายคนมันไม่ลากมันลากคนเดียวใช้ล้อเลยนะครับ ล้อแล้วลากคนเดียวก็ยังลากได้ถ้าไม่ลากคนเดียวอีกติดเครื่องมือไปเลยครับเรือพระ นี่คือลักษณะ ต้องสร้างพลังให้ได้ อันที่สองคือ สินทรัพย์ทีมงานคือสินทรัพย์ หรือว่าบุคลากร ผู้ร่วมงานของเราคือสินทรัพย์นะ เราทำคนเดียวไม่ได้นะ ทำให้เป็นสินทรัพย์ได้ยังไงฮะ ก็ใจอีกนั่นแหละ ใจของเราที่ไปพูดกับเขา ถามสารสุขสุขดิบซิเขาเป็นยังไงผู้ร่วมงานของเรา กายเขาเป็นยังไงวันนี้ร่างกาย สบายดีหรือเปล่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้างหรือเปล่า ปัจจัยทางบ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำงานอยู่กับเราเราได้ผลผลิตบรรลุเป้าหมายหลายๆเรื่องแล้วแกยังจนอยู่เหมือนเดิมเป็นยังไงเนี่ยเราต้องไปดูแลเขา มันผู้ร่วมงานที่เป็นบุคลากรถือว่าเป็นสินทรัพย์ มันมากมายกว่าเครื่องจักรเป็นหลายๆเท่า มันมีเครื่องจักรไม่มีคนทำก็หมดสิทธิ์นะครับ มันสำคัญมากตรงนี้เขาบอกทีมงานนี่คือสินทรัพย์ อันที่สาม มองเห็นความผิดปกติ ผู้นำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่ได้ นั่งอยู่เฉยๆบนหอคอยอาช้างให้คนอื่นเข้ามารายงานไม่ได้ เคยได้ยินผู้นำบางคนไหมที่รูปหล่อ ผู้นำระดับประเทศของเรา ท่านขาท่านคะ ท่าน ทราบเรื่องที่คดีฆาตกรรมหรือยังคะ ผมยังไม่ได้รับการรายงาน เคยได้ยินไหม ผมยังไม่ได้รับการรายงาน นะแกต้องรอรายงานเป็นประจำนะเพราะแกยังไม่เห็นแกยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ย จะต้องมองเห็นความผิดปกติได้ ผิดปกติของผู้ร่วมงานด้วยกันเองเฮ้ยวันนี้ทำไมมันเดินเบี้ยวๆบูดๆวะทำไมมันหน้าคิ้วๆหมดวะทำไมมันหัวเราะมากเกินไปอะวันนี้ วันก่อนเกิดอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้างอะไปดูแลเขาที่มันเป็นยังไงเราเห็นความผิดปกติ ความผิดปกติในสำนักงานเป็นยังไงบ้าง องค์กรของเราที่เราตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันไม่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นทำไมไม่อยู่ตรงนี้ นี่คือการที่เราจะต้องเป็นผู้ที่คอยดูความผิดปกติที่เกิดขึ้นใน กิจกรรมของเราในสำนักงานของเรา ต้องพยายามสอดส่องให้ได้นะครับตรงนี้นะฮะต่อไปข้อที่4กล้าเปลี่ยนแปลง คนเป็นผู้นำเนี่ยนะ ถ้าไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไม่มีทาง ที่เราจะปรารถนาให้องค์กรของเราบรรลุเป้าหมายได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันเหมือนกับรักพี่เสียดายน้อง ผู้นำหลายๆคนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนะ ยังยึดติดอยู่กับวัฒนธรรมเดิมๆบางครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ให้นึกไว้เลยนะครับว่า ไม่มีอะไรดีที่สุดในดีมีเสียและในเสียก็มีดี เพียงแต่ว่าสภาวะผู้นำของเรานั้น ควรจะปรับสิ่งใหม่ ให้มาอยู่ในองค์กรของเราให้ได้ บางอย่างเสียไป เราก็มีคำอธิบายได้ เครื่องจักรมันเป็นยังไงเหรอครับ เราทำกับมือ ผลผลิตในชุมชนของเราออกมา10 ชิ้น เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ได้100 ชิ้น ไม่ได้หมายความว่า ทำกับมือเราจะหยุด แต่ทำกับมือของเราเนี่ย10 ชิ้นราคาแพง ทำกับเครื่องจักรราคาถูกกว่า เห็นไหมนี่คือนำการเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ย ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงให้ได้ ต้องยอมรับในสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ อันที่5รู้จักเรียนรู้ ความเป็นผู้นำนี่ลำบากหลายเรื่องนะ ต้องรับภาระแบกเยอะแยะมากมาย ต้องแสวงหาต้องเรียนรู้ เรามีในกลุ่มเนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยมี7 คนขึ้นไป ที่ว่า7 คนขึ้นไปเนี่ยคือจดทะเบียนได้ วิสาหกิจชุมชนต้อง7 คนขึ้นไปเนี่ย การเรียนรู้ยังไง เราออกบูธไปสุราษฎร์ธานี ออกบูธไปพัทลุง ไปกรุงเทพ เชื่อไหมเราไปกัน 4-5 คนเนี่ย ตาของแต่ละคนสมาชิกของเรา ที่เราไปมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย คิดว่าเรารับความรู้เท่ากันไหม ไม่เท่ากัน กลับมาถึงเราประชุมที่ว่าเฮ้ยเราไปงานเดียวกันเนี่ย เราไปขายของได้กี่อย่าง เธอสรุปที่เรียนรู้อะไรบ้าง เธอเรียนรู้อะไรบ้าง เราจะเห็นว่าความรู้มันเริ่มเกิดขึ้น นี่แหละผู้นำจะต้องดึงเอาความรู้ ที่เรามี2 ตา เพื่อเรามี2 ตา รวมแล้ว6 คน 12 ตา เขาจะได้มาเพิ่มพูนความรู้ แล้วเรามาสังเคราะห์ความรู้นั้น ให้เกิดเป็นความรู้ขององค์กรนะครับ ต่อไปข้อที่6 ทักษะที่6 ต้องเป็นหัวหน้า ที่เข้าถึงง่าย เขาบอกว่าการเป็นผู้นำเนี่ยต้องง่ายในการเจอ ต้องง่ายในการพบ เราก็เคยเห็นนะฮะ เป็นอธิบดีอยู่ในกรุงเทพ แม่มานั่งรออยู่บ้านอยู่ห้องเลขา2 วันกว่าจะได้เจอลูกชายที่เป็นอธิบดี นี่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำที่เข้าถึงยากเหลือเกิน นะ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อไป มีความเชื่อมั่น นี่คือคุณลักษณะ ของผู้นำต้องเชื่อมั่น ต้องชัดเจน ผิดถูกก็ว่ากันข้าพเจ้ารับผิดชอบเอง ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าตราบใดที่ผู้นำไม่เชื่อมั่นในตัวเองเสียแล้ว อย่าหวังให้ใครมาเชื่อมั่นเรา อย่าหวังให้ใครมาเชื่อมั่นในกิจกรรมของเรา เราเชื่อมั่นในตัวของเราเอง ไม่เป็นไร เราพูดตามที่เราเรียนรู้ เราพูดของจริงที่มันเป็น นะฮะ เมื่อมีความเชื่อมั่นแล้ว บางครั้งเนี่ย ความเชื่อมั่นเนี่ยมันมีปัญหา ผมเคยเจอประสบการณ์หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีการประชุมว่า เราจะเอาผลิตภัณฑ์ของนักเรียนเนี่ย ไปขายที่ระยอง ผอ.บอกว่า ไปขายที่ภูเก็ต เขาบอกว่าผอ.ไปขายที่ระยองดีกว่า มันได้งุนงี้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  แกบอกว่าขายภูเก็ตดีกว่า เพราะว่าผมรู้จักคนเยอะ ยกมือความจริงแกแพ้แต่ว่าแกเป็นผู้นำ ไปขายภูเก็ต มีปัญหาอะไรอัวรับผิดชอบเอง เรียบร้อยครับ ขายไม่ได้เลย ตกลงค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ผอ.จ่ายเองเพราะผอ.รับผิดชอบนะครับ เห็นไหมฮะต้องมีข้อนี้ด้วยมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ต้องรับผิดชอบในความเชื่อมั่นตัวเองด้วยนะฮะ ของคุณเนี่ยดีที่ทำแต่ไม่ทำทำของผมก่อนถ้าของผมเสียหายไปเมื่อไหร่ก็ทำของคุณ ก็มีเหมือนกันผู้นำผู้บริหารแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ต้องมีความรับผิดชอบต่อไปมีบุคลิกเฉพาะ เราจะเห็นว่าผู้นำเนี่ย เขาจะมีความเป็นพิเศษสำหรับเขาเขามีบุคลิกเฉพาะ บุคลิกเฉพาะนี่มีสองอย่าง พฤติกรรมภายนอก กับภายใน ภายในเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดีใจเย็นเวลาพูดนี่รู้เลยว่าแกเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกอย่างนี้ บางคนนี่ชอบหัวเราะคนกับพูดผู้นำบางคน ผู้นำบางคนนี่นะเดินมาข้างหลัง ผู้ร่วมงานผู้ร่วมงานรู้เลยว่าใครเดินมา นู่นหัวหน้ามาแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นหัวหน้าแกเดินไม่เหมือนเพื่อนเพราะขาแกง่อยข้างนะเดินแจ๊กแจ๊กแจ๊กจะรู้เลยว่าเป็นผู้นำเพราะเขามีบุคลิกเฉพาะนี่ผมยกตัวอย่างนะฮะไม่ให้ทุกคนไปทำให้ขาหักนะครับ นะฮะนี่คือมีบุคลิกเฉพาะ บางคนพูดไปแล้วหัวเราะไปบางคน อารมณ์ดีแกเป็นคนอารมณ์ดีถ้าแกยิ้มมุมปากอย่างนั้นแสดงว่าแกชอบ ลูกน้องรู้เลยว่าโอ้โห แสดงว่าหัวหน้าเราเนี่ยชอบนะยิ้มมุมปากเนี่ยเป็นบุคลิกเฉพาะเลยแต่ยิ้มแบบนี้ชอบแต่ถ้าคิ้วขึ้นเหลือกไปข้างบนที่นี้เรามัดระวังให้ดีนะแต่เดี๋ยวน่าจะมีปัญหาเพราะผู้นำเขาจะมีบุคลิกเฉพาะของเขานะนี่คือทักษะหนึ่งต่อไปข้อที่10พร้อมให้คำปรึกษา และเปิดโอกาส ผู้นำบางคนเนี่ยเขา ไม่ชอบ ที่จะให้คำปรึกษา กลัวว่าผู้นำเนี่ย เขาจะมาลวงความรู้จากเราไม่บอก ผู้นำบางคนไม่บอก อมไว้ก่อนอะไรพวกนี้ ความจริงเป็นผู้นำในการให้คำปรึกษาที่ดีเนี่ยมันจะทำให้หน่วยงานเราวิ่งไปข้างหน้าได้ เขาจะปรึกษาหน่อยไม่ใช่เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ตามที่เราว่าเพราะฉะนั้นต้องพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็เปิดโอกาส ให้คนอื่น เขาได้ เอาความรู้ความเข้าใจหรือสิ่งที่เป็นทัศนคติของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงเอาเข้ามาในเราบ้าง เพื่อที่สิ่งที่เราเข้าใจอยู่ดั้งเดิมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับข้อ11ทักษะนี้สุดยอด นะฮะ ทักษะการสื่อสาร นี่สำคัญที่สุดแต่เพิ่งมาเกิดใหม่เมื่อศตวรรษเนี้ยตอนต้นศตวรรษที่21เนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะการสื่อสารเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะ แค่พูดคุณกับผม หรือไม่นั่นก็ฟังวิทยุทรานซิสเตอร์ที่มีเสาเป็นไม้ไผ่แล้วมีลูกหนูสีขาวๆสมัยก่อนใช่ไหม หรือทีวี3579หนังสือพิมพ์นะ ไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวนี้การสื่อสารเนี่ย สามารถทำ คนคนหนึ่งให้เป็นคนเลวหรือคนดีก็ได้ วันนี้เพราะการสื่อสารใช่ไหมที่ทำให้เราได้รู้การสื่อสารที่ทำให้เรารู้ข่าวสารที่อยู่คนละซีกโลกกัน ทีนี้เพราะการสื่อสารนี่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาเยอะแยะมากมาย มันเข้ามาพร้อมๆกับเป็นพันสำนัก แล้วเราเองไปเชื่อมั่นสำนักเดียวเนี่ย มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้มากเลยทีเดียว มันมาเรื่องเดียวกันนะฮะเป็นร้อยสำนัก แต่ละอย่าง ไม่เหมือนกันไม่รู้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็ยังไม่รู้แต่เราไปปักใจ เชื่อสื่ออันนี้ มันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้องค์กรของเราเนี่ย คนอื่นเขาจะรู้หรือไม่รู้เพราะเรื่องการสื่อสารทั้งหมดแต่นี้เร็วมากเทคโนโลยีเร็วมากเลย ต้องตามให้ทัน แล้วบางคนเนี่ยไม่ยอมกระทำ นะเนี่ยตอนนี้แม่ผม80แล้ว ก็ซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่ง นี่ตอนเช้าเนี่ยเล่นไลน์เลยฮะส่งดอกไม้แล้วตอนเช้า นะก็ได้มีความสุขฮะใช่ไหมฮะนี่คือกระบวนการสื่อสารหนึ่งที่เราถึงเราเป็นร้อยอย่างแต่เราตามทันได้หนึ่งอย่างก็ยังดีอยู่นะก็ยังดีอยู่ตรงนี้